อืม
มันไก่อันนั่นเด้
พามานี่มือเดียวพาก่อนน้องอันจินนี่ไปห้องหมอบ่
แม่น
พาก่อน
พาก่อนมือหนึ่ง
แต่บ่ได้คิดว่าเป็นเป็นนักแบบนี้แบบเฮาผ่านไปเผาน้องจินนี่อยู่ห้องอบกะไปเยี่ยมอยู่หลานน้อยนี่แต่บ่ได้คิดว่าเพิ่นแบบสิได้ออกมาทางข้างวันนี้คิดว่าพาได้ก็สิออกปกติหั้นนะบ่แม่นเนาะ
ไปก็สิว่าซั่นแหล้วเนาะ
อันนี้ก็อ่าเนาะสบายด
บาดีแต่ว่าใครอยู่มาบ้านมาอย่างก็ว่าใครอยู่อยู่บ่ได้ฮอดอาทิตย์ซ้ำแต่ก็ในแค่ในขาเพิ่นก็ติดเชื้อลามไปเบิดแดงไปเบิดเด้
โดย อืมจะไปเฮ็ดได้ไหมตื่นตื่นตื่นนะ
มันแดงไปเบิดเลยเด้
ตื่นแล้ว
กลับไปหาเพิ่นอีกกลับไปหาเพิ่นเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
เออ อืม
มันก็เป็นแนนี่แหละเพิ่นว่า มันก็ทนบ่ได้แล้วมันไห้เนาะเด็กน้อยมันไห้เด้ยังกลางคืนมันเจ็บมันไห้
แดงเด้อแถวนี้
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุสุสุคนกะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสบุญสีเข้าไปหาหลานน้อยก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานน้อยที่เป็นเคสของ ครั้งแรกเลยเนาะกะสิเป็นทั้งบอจิตอุทุมพร ไอ้บอจิตทายแล้วกันบอต้าแล้วกันล่าสุดมาเนี่ยกะสิเป็นทั้งบอเตียงบอดี้ไปทายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขออนุญาตที่ว่าน้องไปผ่าตัดใส่แหละ ไอ้ สีทายออกมาข้าง ในในในไอ ในหูปกติบ่ได้เนาะได้สิได้ถ่ายออกมาได้แต่ข้างๆไว้พี่น้องเอ้ยกะทั้งบ่แม่นคนอื่นคนไกลเนาะทั้งสบุญกะเป็นญาติพี่น้องของสบุญเองเลย เป็นลูกของลูกของน้องลูกของลูกสาวอาเนาะ โดยกะเพิ่นกะได้ไปผ่าตัดพร้อมกันกับที่น้องจินนี่ไปห้องหมอไปพี่น้องเอ้ยทั้งอาเพิ่นก็ไปพร้อมกันเนาะ ไปพร้อมกันนี่แหละแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าหลานสิเป็นนักป่านนี้ ป่านนี้เฮาก็สิเข้ามาเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยเข้ามาเบิ่งว่าเป็นจังใด มีช่องทางใดที่ว่า พอไปหาไปบอกหาหมอจังใดหรือว่าหมอนัดจังใดไล่เนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดอีกทีนึงไปพี่น้องเอ้ยก็เป็นพี่น้องทั้งพ่อสบุญเนาะ อ่ะวันนี้ทางเฮาก็สิย่างเข้าไปก่อนทางก็ยากขนาดไปพี่น้องเอ้ยปุ้ย ย่างมากอะสิถอดเกิบมันย่างผู้
เป็นต้ม้แต่ทางกันยาก
โอ เป็นตมแห้งดีสิไปใช้ไปหน้าบ่
ไปร่วมศีล
อืมนั่นลูกเจ้าบ่นี่นะ
แม่น
เอ้ามีลูกน้อยใช่บ่ โอ้คือว่าไปขายเครื่องอยู่บุญตลอด <laughs> อืมคนจะไปร่วมเนาะหรือว่าไปจำมือเพิ่นแบบคนเขาชินเขาทำใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะสิไปร่วมกันหรือว่าไปตุ้มโฮมกันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเส้นทาง เข้าไปเฮือนเพิ่น เนาะนี่ก็ทางออก ทางออกนี่ นี่ก็กำแพงนี่ก็จะเป็นเฮือนของเฮือนโก้เฮือนเข้าของเบาทองมีเฮือนป้าเนาะ หรือว่าน้องพิงเอิ้นป้าตุ้ยนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นเฮือนป้าของสาวบุญเอง เฮือนญาติพี่น้องเองเนาะ ก็สิไปเบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย สิเป็นจังไดเนาะก็ไปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกัน เรื่องราวสิเป็น หลานมีการรักษาหมอเพนนัดจังใดเนาะ โอ้โธ่ ล่มลงนี่ก็พอแล้วอีดอกอันนี้เนาะ ก็ชีเฮือนหลังใหม่นี่ก็เป็นเฮือนกกเฮือนเข้า ของผู้เป็นนี่เนาะ ตอนนี้เขาก็ย่างไป นี่เนาะ อืม ชีลังล่มลงนี่ก็พอแห้งนี่ก็จะเป็นเฮือนแม่ค้าขายลูกชิ้น ขายของกิน อ่าเอารถเจ้าจอดอยู่ใช่ เข้านี่บ่ โอ้ นี่เนาะไปไปพี่น้องเอ้ยเป็นอยู่เฮือนอยู่บ่น้องอันน้องน้อย อืมอ่ะ เดี๋ยวสิเอิ้นหาเพิ่นก่อน ไป ค่ะเนาะ ก่อนรอถ่าน้องน้อยเพิ่นพอดีน้องน้อยเพิ่นใน ยังนั่นอยู่ อ่าโต ชิ้นแห้งบ่นี่นะ โอ้หรือว่าชิ้นแห้ง
เป็นหนังงัว
อืม เป็นหนังงัว ทบไม่แต่ทอดได้จังแซ่บเนาะ อ่า ตู้อาหารการกินแล้วตู้เต็มแอดเลย ที่
ประมาณถึงเล่ายังไม่ได้เคลียร์อย่างเก็บ
นี่ก็กระเดม หาเองบ่ได้เห็ดนั่นรับเพิ่นมานี่
เฮ็ดเองไง
อืม อากาศร้อนเนาะคักได้นี่ กินแกรมนี่
ห่อนกับลูกค้าก็กินอยู่ได้
โอ้อืมอืมป้าฉันคิดว่าสิ้นแห้งนะไปกินนี่ โอ้ทางน้องดานน้อยมาได้พอเนาะ อ๋อแล้วนอนบ่ อืมก็สิเป็นเฮือนย่าเนาะหลังนี้ให้พี่น้องเอ้ยย่าเป็นญาติพี่น้อง
เพื่อนยาอะไรช่วยได
โดยอ่ะเนาะสบายดีเด้อย่าเด้อเฮ็ดหยังอ่ะนะ
้ อันนี้บาใส่หน่อไม้ถุง
โอ้โอ้หล่านี่บ่ที่ว่าเป็นนะ
โดย
เบิ่งเนาะ โอ้ ปวดเนาะโอ้ย
กินแล้วจะว่านะ
แบบพี่บ่ ออกตลอดเลยบ่เพลง
ออกตลอด
อื มจักเดือนแล้วนี่
สี่เดือนปลายที่เข้าหาเดือน
หาเดือนมื้ออื่นไปจักบอก
วันที่แค่เทียบห้าเดือน
เออ
มันก็ยังยังหน่อยแล้วเนาะ สามสี่มื้อนึง
ยังอีกอาทิตย์หนึ่งห้าเดือนพอดี
พอดีห้าเดือนพอดี แต่ชีวิตตะบอนี่ก่อนสิพาอันบักหลานี่ไปไปป่านี่เพิ่นว่าอันเป็นหยังเกาะ
เพิ่นว่าใส่ชุดใส่
ใส่สุดใส่
แม่
แต่มิตรบ่วันดีนั่น มันขี้อย่างที่มิตรบ่น่ะขี้แล้วพัดเลือดออกนะ
โอ้ถ่ายออกมาเลือดออก
เลือดออกแล้วพาไปบัด
อืมอืม
พาไปสมิธแล้วพาไปห้องหมอเมือง บัดที่สองอีกห้องหมอกลุ่มบัดที่สามจะได้ลงแขวง
โอ
ที่สี่ไปกวดท่านหมอบุญโทมอีก
้ แต่เพิ่นก็ยังว่าอันเดียวกัน
อันอันเดียวกัน
เพิ่นปาดได้เพิ่นก็มาได้ว่าหมอบุญโทมนี่
ไปไปห้องหมอชองห้องหมอนั่นเพิ่นว่าอันเดียวกันอยู่
อันเดียวกัน
บัดนี้น่ะเพิ่นว่ามันบ่มีเครื่องพาเพิ่นสิส่งลงสวรรค์เพิ่นว่า
อืมอืม
ให้ส่งลงสวรรค์ให้ไปพามันมีเครื่องครบเด้อเพิ่นว่าอยู่สวรรค์นั่น ก็เลยว่าลงก็ลงแล้วอ่ะเพิ่นส่งลงสวรรค์
อืม
ส่งลงสวรรค์แต่บัดนี้เพิ่นบ่มั่นใจอยู่สวรรค์กะเพิ่นก็เลยไปเอ็กโกเอ็กโกเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
อืม
ยันว่านั่นบุเพิ่นว่า
แต่วันนี้เอโกก็
ยัน เอ็กโกออกมาเพิ่นก็ว่าแม่นอยู่ใส่ใส่ชุดใช้เพิ่นว่าใส่ชุดใช้แล้วก็มันต้องได้พามื้อนี้เลยเด้เพิ่นว่า
แม่ เออ
คำบ่พาเด็กน้อยบ่นั่นเด้เพิ่นว่าเด็กน้อยมันชีนั่นเด้เพิ่นว่า
อืม
มันใกล้อันนั่นเด้
พามานี่มื้อเดียวพาก่อนน้องอันจินนี่ไปห้องหมอบ่
แม่น
พาก่อน
พาก่อนมื้อหนึ่ง
อ๋อ ก็มีแต่เนาะ พาไปพาพาแต่เฮาก็ไปเยี่ยมอยู่แต่บ่ได้คิดว่าเป็นเป็นนักแบบนี้แบบเฮาผ่านไปเผาน้องจินนี่อยู่ห้องอบก็ไปเยี่ยมอยู่หลานน้อยนี่แต่บ่ได้คิดว่าเพิ่นแบบสิได้ออกมาทางข้างวันนี้คิดว่าพาได้ก็สิออกปกติหั้นนะบ่แม่นเนาะ
ใครก็คิดว่าฉันแน่เนาะใคร
อันนี้ก็อ่าเนาะสบายด
มาดี
โดย เอา
ใครก็คิดว่าฉันแล้ว
อืมเอาพี่ตั้งกลางพี่ก็ได้
พอดีมาแหละก็ว่าใครอยู่มาบ้านมาหยังก็ว่าใครอยู่บ่ได้ฮอดอาทิตย์ซ้ำแต่ก็ในแค่ในขาเพิ่นก็ติดเชื้อลามไปเบิดแดงไปเบิดเด้
อืมจะไปเฮ็ดจะไปตื่นตื่นตื่นนะ
มันแดงไปเบิดเลยเด้
ตื่นแล้ว
กลับไปหาเพิ่นอีกกลับไปหาเพิ่นเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
เออ อืม
มันก็เป็นแนนี่แหละเพิ่นว่า มันก็ทนบ่ได้แล้วมันไห้เนาะเด็กน้อยมันไห้เด้ยามกลางคืนมันเจ็บมันไห้
มันแดงที่แถวน่ะ
แดงทั่วเบิดในนี่นะ บ่ได้เป็นจักเบิ่งจักดี
อืม
กลับไปหาเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง
โอ้ย
ไปหาหมอบุญโฮมเพิ่นน่ะว่าติดเชื้อได้นี่เพิ่นว่าติดเชื้ออย่างรุนแรงได้นี่
อืม เดี๋ยวเพิ่นแนะนำจังได๋ซะบัดนี้นะ
เพิ่นแนะนำเพิ่นก็จัดยาจัดหยังมาให้ทา เอายาหยังนำเพิ่นมาทาก็ไข้แน่อยู่
นะคะ
อืม
พอดีเพิ่นบ้านยายเบิดล้านหนึง
เพิ่นวางยาให้
โอ้แล้วบัดนี้เฮากลับมาแต่ห้องหมอบัดนี้มีเพิ่นแนะนำว่าจังไดจังว่าอ่าบักหลานี่จังได้ถ่ายออกมาทางทางก้นปกติหั้นนะบัดนี้นะเพิ่นแนะนำจังไดอ่ะ
เพิ่นก็แนะนำแบบว่า ได้ประมาณหกเดือน ประมาณหกเดือนแหละมันสิออกทั้งก้น คัน ขันมันเช้าตัวนี้
อืม
ขันบ่เช้าตัวนี้ก็มันก็บ่ออกทางก้นแล้วว่ะ
ถ้าบ่ถ้าเพบ่เศร้านี่
โดย
ถ้าเพจตัวนี้บ่
เอ
ถ้าแผล
เศร้า
อ
ก้นแผลนี่มันเช้าแล้วก็มันก็สิออกทางก้นสะดวกทางก้น
ไปอบใหม่นะ
ว่าขันบ่เช้าแล้วก็มันก็ชี้แหละมันติดเชื้อติดหยังไปนี่แหละ
อืม อื
คันบ่ติดเชื้อติดหยังนะมันสิออกทางก้นไว
ม อืมอืมอืม
ว่านะบางทีก็บ่ฮอดหกเดือนคันมันออกทางก้นมันมันบ่ติดเชื้อนะอันนี้มันติดเชื้อ
โอ
ไปหาหม้อมันโรคมาติดเชื้อ
เนาะ
ตะกี้ยังกว่านี้แล้ว
อ้อ
โดย
มือมาแต่ห้องหมอนะกลัวนี่อีก
มา กว่านี้
โดยกลัวนี่
อ๋อ
อันนี้น่ะไปแล้วอยู่
มันติดน้ำขาน้ำยางมันย่อยออก
อดบ่ได้แล้วก็ไปห้องหมอ
แต่อัน
มา
บัดนี้เห็นมีแต่ใส่สำลีหรือว่าใส่กระดาษทิชชู่ซับตลอดเลย
โดย
ใส่อันว่าเพชรเพิดนุ่งนี่ก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันหัดแผลเนาะ
บ่ได้
หัดแต่มันเป็นผื่นเด้
บ่ได้
แต่ใส่มาคานี่มันย่อยมาคานี่ก็เป็นคานี่รถนี่
มันแพ้
อื
ดึงรถนี่มันย่อยมามันใส่ไว้เท่เด้
ม มีแต่ถ้ามีเงินก็มีแต่ซื้ออันเพชรเพิดเป็นแผ่นมาห้อง
โดย ชื่อเพชรเป็นเพอเป็นเพนก็ชื่อสำลี
ซื้อกระดาษทิชชู่เปียกมายัง
ชื่อยาให้ชาสู้และมาใส่เสร็จ
ตอนนี้อันเอายายังทำความสะอาดให้น้องเพิ่น
ก็
เพิ่นให้ล้างน้ำอุ่น
ให้ล้างน้ำอุ่นก่อน
ล้างน้ำอุ่นแลเอายายามันยามันเป็นหลอด
ล้างน้ำน้ำอุ่นแหละ ยาไม่มีเป็นหลอดอยู่นะเพิ่นว่างให้นะ
อื
มาให้
ม
ชัดชัดเอ้ยอาทงเอายามาให้แม่นะลูกยาหลอดนะมาให้แม่นะลูก
เบิ่งเลย อามาบ่ชงนั่น
อืม
อันยาเป็นดอก
โอ้อันมาแต่ชีวิตหันเป็นหนักกว่านี้อีก
โรย
อ๋อ
นักกูนี่เอง มาแต่ตะบิด
บ่ให้บ่ห้องไม่ง่ายบ่
มา ให้แล้วไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนแล้ว
อุ้ยบ่เว้า
บอกเลยเรื่องให้นั่น
อืม
พักกันโอ้มหวนอยู่
วันบ่ได้นำหมู่
บ่แล้วลูกยาเป็นกล้องยาทาได้ลูกอันตัวทาน้องได้
ยาเป็นกล้องนี่ยากินอันนี้ นี่
อืม
ตัวนี้เอาไปไว้อันยาทาน้องได้ลูก
ยากินเพิ่นว่างให้หมอมาโฮมเพิ่นว่างให้
ให้อันพูนมักหลาน้อยนี่กินบ่นั่นก็
โดยอามาเบิดได้ลูกเอ้ย
ว่าง่ายว่าอยากกินให้เพแห้งไว้
เอามาเบิดนั่นแล้วเอามาเบิดนั่นแล้ว
ยากินกับอามาแล้ว
อืม แบบกี่บ่เนาะ
บากูบ่
เกิดมายังบ่ฮอดห้าเดือนก็
มันหอดหาเดือนก็
บ่บ่
คนเฮา
ตัวเป็นหลอดนี่เลยลูก
เอามาเบิดนั่นแล้ว
เห็นบ่ตัวเป็นหลอดแม่ท่าน้องนั่น แหวเข่ามันก็สิออกทั้งนั้นนั่นเนี่ยอาจมนั่นสิออกทั้งทั้งก้น
อืมอืมอืม
มันออกทั้งก้นบางเก่ามันนั่น
บ่เห็นได้ไหม
มันก็สิเช่าไว้ว่ะ
อืมยาหรอกยาหรอกบ่เห็นกันยาเพิ่นดอก
อาจม อันนี้อาจมออกทั้งขางเลย
อืม อืม
ตลอด
ตาผู้เป็นแม่สิบ่ได้กินนข้าวน้ำพุ่นได้เนาะ
กินเขาน้ำได้จอยพร้อมเขาได้ได้ผู้เป็นแม่ก็ได้
บ่ว่าจะเป็นแม่และแม่ตู้ก็คือกันแหละ
ในตู้ก็กินเขาวสิบลงพู้นแหล้ว
อุ้มเพาะอุ้มหอดน้ำกัน
อืม
อุ้มเปลี่ยนกันอุ้ม
คนนี้อุ้มคนนั้นอุ้ม
บ่ได้กินฮอดข้าวและลูกเป็นเนาะบ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำผัวชื่อข้าวไม่กินก็บ่บ่อยาก
ตุงให้ให้น้ำลูกได้เนาะ
โอ้ย ไหนแล้วจังมาเห็นร้านไห้บัด ไห้แล้วทางนี้ก็ได้อีบาปมันเจ็บเด้มันเฉบเฉบน้ำก้นน้ำอันนี้น้ำขานี่มันเฉ
สิยั่วก็จักสิยั่วจังไดเนาะ
บท้องนี่ แรงอันนี้ได้บางหันอันนี้เนี่ยมัน
แดง
อื
ใส่แป้งนี่ใส่
แดง
ม
แป้งใส่ยางใส่ยา
ยังหมาดเนาะหมาดลงอยู่
นี่นี่ก็ยังอยากเป็นอยู่ได้นี่น่ะ
อื
ติดบันไดอันเป็นบางหัน
ม มีแต่เฮาอะได้ดูแลมีเงินมีหยังก็ซื้อหืดซื้อยามาทำความสะอาดซื้อกระดาษทิชชู่หยังเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเว้าคือเว้าน่ะเฮาหาเช้ากินค่ำสิ
หาเช้ากินค่ำ
ซื้อ ก็จักสิว่าจัง
คือเห็นนี่แหละข้าวกินกับบ่มีคือเห็นนี่แหละ
ข้าวกินก็บ่มีบ่เจ้านะ
บ่มีแล้ว
ไปเอาน้ำ
ก็ไปเอาน้ำป้านะเมื่อนั้นก็ได้ชิบชอบ
แม่ดู
โอ้เจ้าบ่ไปเอาในแม่นะไอ้แม่ว่ามาตักข้าวให้เจ้าอันให้เจ้าบ่
เออ โดย
เออเอาจักซอบอยู่นำเรานะ
เอาชิบชอบ
อื
ยืมเพิ่น
เพิ่นเห็นอาบ่มีแล้วเพิ่นก
ม
เห็นอาบ่มีน่ะพายอาพายมาก็บ่ได้ให้ได้อาเอ้ยเพิ่นน่ะเจ้ามาได้จังให้นี่เพิ่นว่าโอ้
็บอกให้ไปเอา
แม่น
ที่จริงบ่ได้ให้ได้
ยบ่ให้นี่กินใช้ว่าบ่มีอยู่ว่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบอกไว้เด้บอกไว้แต่ละปีคำบ่มีกะไปเอาเพิ่น
กินสองปีแล้วได้กินน้ำเพิ่นนั่นข้าวบนนั่น
อื
สองปีแล้วเอาน้ำเพิ่นมากินแต่เก่าก็เอานี่แหละนะเพิ่นป้าสอนป้านวลเพิ่นนี่แหละเอาน้ำเพิ่นแต่ละปีนั่น
ม
มานี่ก็ได้ว่าป้าดาว่ามาเอาพี่เด้อเพิ่นว่าคันว่าบ่มีข้าวกินก็มาเอาพี่เพิ่นว่าสิให้อยู่เด้อเพิ่นว่าลุงเจ้าให้อยู่เพิ่นว่า
อืม อืม
ปะถูแล้วลุงป้าให้กินว่ะ
เอาเจ้าบ่เฮ็ดนาบ่ซะอ่ะ
กาเฮ็ดมันบ่หลายนะนั่น
บ่กุ้ม
หน้าชิบให้
เออ
ชิบให้นั้นบ่กุ้ม
โอ้เจ้าไปเอาน้ำอีเมมากินสองปีแล้ว
โดยสองปีแล้ว
เออได้ยินอยู่แล้วว่าว่ามื้อนั้นมามาตักข้าวแต่เฮาบ่ฮู้ว่าตักข้าวให้ไผโอ้เจ้ายืนมาเล่าสิบศอก
โดย โดย โดยชิบสอบแล้ว
ยืมคู่ปี
อืม
ยืมกูปีปีละสิบปีละสิบ
ปีละ
คือว่า
ทำบุญสิบ
สีบัดเข้าช่วงเดือนไหน
มันบัดข่าวกับเดือนเก้านี่แหละ
เดือนเก้าช่วงหาเงินยากหน้าฝนนี่
โดย
อ๋อ
ช่วงหาเงินยากเลย
สิเบิดคู่ปี
กูปีหน้าบ่หลายบัดคนบัดสิว่าชาวให้ชาวนาประชาบ่ได้
อื
เจ็บโชอยู่
มอืมอืม
นั่นก็เพราะว่านั่นเลย
หาเจ้าบ่ได้
แต่หน้าก็มีอยู่แต่ว่าอันหาที่ว่าลำไม่ดีหันมีแต่ชิปให้
ชิบให้
เออ
มันก็บ่คุ้มบ่กลางแน่นาชิบให้เนาะมีแต่คนเจ็บคนเป็นที่แล้วผู้อยู่หน้าก็เจ็บ
นี่แหละความทุกข์ความลำบากมันก็ยาก
ถูกคนลำบาก
อืม
ยากความบ่มี
ได้กินนมแม่ว่าคือกินนมพุ่น
กินน้ำแม่กับนมคุณแหละ
นมแม่แน่นมพุ่นแน่
ชื่อนมคุณแน่มา
เพิ่
อืม
กิน
นให้กินนมพุ่นน้ำนมแม่มันบ่หลาย
ข้าวสิกินก็บ่มีบัดนี้เอาเอาเงินมาสิใช้สิซื้อเครื่องให้บักหลาเนี่ยชื่อพวกอัน
มันก็บ่มีแล้วยืมเอากู้เอานี่แล้วยืมเอากู้เอากะสิบ่มีให้เพิ่นแล้วบาทนี่นะ
อืม
ฉันก็ได้
เพิ่นมานี่แล้ว
อิหยังก็
ยืมเอากู้เอากะเบิด
กับเพิ่นเอามานี่
ลายเด้ อันนี้ก็บ่มีเงินมีคำไปซื้อนี่แล้ว
นำนี่แล้วกับยืมเอา
อืมเพิ่นมาแล้วเพิ่นยื่นเพิ่นยังให้
เออผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาให้นำ
เลยคุณยายใจะดีเพิ่นมาให้นำ
อืม
พอได้ซื้อมันนั่นก็เพิ่นมาให้แล้วก็พอได้ออกตลาด
พอถ้าว่ามีเงินยังว่าพอพาบักหลานี่ข้ามไปมกไปหยังเบิ่งก่อนเนาะไปกวดไปหยังพอมันแก้ไขจังไดได้
ซื้อผ้าห้องเหี่ยวห้องหยัง โดย โดย
อ่าผ้านี่ผ้าจังไดอ่ะป้าผ้าข้างได้บ่หรือว่า
ผ้านี่เด้ผ้านี่
ผ่า
ผ้ากลาง
ผ้ากลางเลย
ผ่ากลางหมองสบือเพิ่น
เอาได้มันคือออกข้างซะ
อันข้างนี่นั่น
ก็เพิ่นเอา
เพิ่น
เพิ่นเอาใส่ออกมา
ให้มันออกทางข้างเด้เพิ่นว่า
ทางข้างเพิ่นว่ามาให้ละมันระบายออกทางนี้ก่อน
อ
ทางก้นืมันนี่มันระบายยังบ่ได้มันยังอ่อนอยู่ว่ะ
ม
ใส่ต่อใส่ก็ใส่ใส่เทียม
อืม
เอาใส่เทียมต่อ
อืมอืมอืม
มันเพื่อใส่เทียมมันจะเป็นอันเดียวกันผลว่าสิ
เออ
เดี๋ยวสิให้มันออกข้างๆนี่ก่อน
ว่าง่ายว่าใส่บ่แข็งแรงเลยให้ช่วยเดือทั้งข้างก่อน
โดย โดย
อืมเนาะ เดี๋ยว
มือนี่ก็เป๊ะน้ำบ่ได้ได้มือนี่จับมันสั้นแล้ว
อืม
ให้เลยเจ็บ
เดี๋ยวเนาะ
ขนาดกระแห้งแถวนี้นะใส่แป้งกับใส่ยาเพิ่นน้ำมันแหละ
คิดว่าไปมาแต่ผ่าตกผ่าตัดคิดว่าสิเช้าใช่หรอไอ้เฮาก็บ่ได้ฮู้ได้หาสิฮู้วันเพิ่นมานี่
โดย
คิดเพราะว่าตอนที่นายกหมอก็ไปเยี่ยมมันพ่อไปเผาน้องจินนี่ก็ไปแวะอยู่แวะบางลานแต่ว่า เห็นเพิ่นนอนตลอดคิดว่าบ่ได้เป็นแบบว่ากลับมาแล้วสิเป็นแบบนี้
โดย
อืม อ่ะเนาะ
ไปออกมาเนี่ยนี่แหละเพิ่นว่าน้ำมันน้ำน้ำเชื่อติดเชื้อนะน้ำติดเชื้อเพิ่นน่ะ
อืมเพราะว่าเชื้อทางในออกมาเนาะ
เชื้อเชื้อทางในมันออกมา
อืม
คันว่ามันมันสิแห้งนะมันบ่มีมันมีน้ำออกมานี่มันสิเซา มันสิมาหาแห้งเขาเลยเพิ่นว่าอันนี้ผ้าออกมามันเป็นอันนี้บาดนี้
อืม
มันออกมาไปสิ
อย่าติ้งไม่ลูกอย่าติ้ง
แต่ค่ะมาแต่อันไว้ไปกวดอันไปผ่าตัดมานี่ไปไปกวดคืนนี่เพิ่นก็มีแต่ให้รอเบิ่ง
ให้รอเบิ่ง ให้รอเบิ่งพังเบิ่งหัวให้พังมันบ่เป็นพังแล้วบาดมันเป็นอันนี้
อ๋อ บ่ช่วงบ่ช่วงบ่เซาจักเทื่อเนาะ
ได้ไปห้องหมอมันโฮมอีก
เช้าจักเทื่อมาหันหลังจากมาหันกะมันบ่เช้ามันเปื่อยมันหยังน้ำขาน้ำหยังน้ำท้องน้ำแท่งนี่
อืม
น้ำวางแถวนี่ ก็ไปหมอมันโฮงมานี่ไปหมอมันโฮงเพิ่นว่าโอ้ยมันติดเชื้อได้นี่
อืม แต่ว่าแต่ว่ายังดีว่าแห้งแหละเนาะ
มาติดเชื้อได้ได้นี่ว่ะมาติดเชื้อเบิดอันนี้วางยาให้ไปมื้อนั้นก็พอดีเบิดล้านหนึงทั้งยากินทั้งยาหยังแถวนี้มาทา
อืม
ก็ใส่แป้งแน่หากหมาดมานี่
แป้งเล็กน้อยบ่
แป้งเล็กน้อย
อ๋อ
หมาดหมาดมาไง
อืม
เพิ่นว่าย่านตัวนี้เด้
คือปิดผ้าปิดหยังนุ่งชงนุ่งหยังก็บ่ได้เลยเด้เนาะ
บ่ได้เลยเพิ่นว่าย่านตัวนี้ได้เพิ่นว่าย่านมันติดติดเชื้อมันติดเชื้อไปเดี๋ยวนี้มันเปื่อยไป
มีแต่เผยไว้แบบนี้ตลอด เห็นเปื่อยเป็นกวาง
โดย ยันเปื่อยเปื่อยเนี่ย
โอ้ ยเนาะ ผู้ใหญ่เป็น ก็ยังว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เด็กน้อย
นี่เป็นยังว่าใครแน่อยู่
มันเกิดความลำบาก
เล็กน้อยเป็น
ยากอีดี อืม
ตื่นแล้ว
แต่ตอนนี้กลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็ยังหายอยู่บ่
ก็ยังให้อยู่
อืม เดี๋ยวดิน
ก็บ่ให้ปานใดเดี๋ยวนี้ให้ก็ให้บ่ให้ปานใด
บ่คือตะกี้
อืมพอได้นอนดีนอนอยู่ เพราะว่ามันมันเช่าแถวนี้มันยุบเลยเด้แค่นี้ แต่กี้แถวนี้มันยุบจักกี้นะโอ้ยไปอยู่บ่ได้นอน
อืม
มันเป็นผื่นขึ้นใหญ่ๆเลยมันขับเด้นี่ขับเบิด
อืม
มันมันติดเชื้อไปหาอันเพิ่นอยู่แขงนั่นเพิ่นว่ามันบ่ได้ติดเชื้อ แดงครึ่งครึ่งไปก็ว่าบ่มีเชื่อบ่ติด
อืม
นั่นแหละจังว่าล่าใจนั่นมานี่ บ่ว่าบ่ได้อะไรเพียงไว้ว่าล่าใจบ่ได้ได้ว่าไปยืมเงินอีกได้ไปยืมเงินเอาคนไปอีกว่ะ
ไปติดหนี้ไปยืมเงิน
เอาคน
ยืมเงินน้ำสบายเพิ่นเด้
ยืมเงินอีกแล้วยืมเงินน้ำโมนี่แล้วกลับไปอีก
อ๋อ
กับเงินน้ำเบน้ำน้องหั่นแหละ
ยืมเงินแอมน้องไปหมอ
มันสบาย
พาบักหล่าไปหาหมอนี่เป็นหนี้เท่าไหร่ตอนนี้
เป็นหนี้นะสิบล้านนะ
รวมหมดเลย สิบล้าน
โดย
อ๋อมันพาหลานไปหาหมอ
เป็นหนี้ไปหาล้านนะ หาล้านไปหาหมอ สิบล้านเนี่ย
อ๋อ
ทั้งผ่าตัดทั้งผ่าหยังมานี่แหละสิบล้านเนี่ยเป็นหนี้นะ
อ๋อ เฮ็ดมันเนาะข้าวกินก็บ่สิบ่มี
โดยเขากินกับชิบมี
หนี้ก็เป็นบาดนี้เนาะหลานก็บ่เซาถ้าว่าเป็นหนี้มา
หนี้ก็เป็น จักเฮ็ดได้ไรว่าจักทั้งเฮ็ด
จังว่าเฮาเซานี่ก็ใครอยู่เนาะ
โดย เช้าก็พ่อได้หาอยู่หาได้อยู่มือเด็กน้อยๆแหละพอได้มาชื่อกินน้ำมูลแหละ
อืม อืมแต่พอบักหลานี่เพิ่นไปใช้ซะ
กินเทื่อสองสามโล
อยู่หน้า
อืม
อยู่หน้า
อยู่หน้าน้ำพะเทา
อืม
น้ำพอเท้า
เฒ่าพ่อปะเฒ่าป้าบ่ได้ว่าปะเฒ่าก็ว่า
เป็นหยังเรานะ
เล่านะเป็นกระเพาะ เป็นดิจลวง
เออ
กระเพาะพนาดิจลวงเจ็บนั่นแหละ
ทางชีเบิ่งบ่เฒ่าจักสิเบิ่งหลานเนาะ
จักสิเบิ่งปะเฒ่าจักสิเบิ่งลานแบ่งกันอยู่
เออ
นอนผู้เดียวย่านเพิ่นไปนั่นไปนี่ย่านยาก
หาย อืมอืม
นอนผู้เดียวย่านว่าเจ็บกลางค่ำกลางคืนน่ะโอ้ยลำบากแล้วบอกมีผู้อยู่นำครับเจ็บเพิ่นว่าว่าเจ็บกระดูกทับเส้นนี่แน่ ทับเส้นนี่ไม่ได้ย่างไปองโกะองโกะแล้วมันเจ็บ
โดย
บาดบ่เจ็บกะ พออยู่ บาดเจ็บนั่นแหละ
อืม
ซื้อยามาให้แน่บ้านนี่กะ
อ๋อ ถ้ามีเงินมีอย่างนี่ชุมเจ้านี่สิลองเงินไป เชียงไปอยู่อยู่หมุกอยู่หยังเนาะพอไปเบิ่งเพราะว่าเพิ่นแก้ไขจังไดไล่
โดย เพิ่นแก้กันยังไงได้ก็พบไปไปทำเพิ่นนี่แหละ
ทอ อีตนลานนี่ได้น่ะเนาะ
โดย
แดงหุ่นๆออกตลอดเลย
คนลาน
กินดีๆกว่า
อันนี้สิไปอยู่ห้องหมอลาวเฮาก็ยังติดหนี้ติดสิน
บ่เคยเห็นจักเทื่อเราว่าบ่ดีเพิ่นมื้อน่ะ
โดยอยู่หมอลาวที่นี่ที่ศีลอยู่ที่แหละบ่มีเงินไปนะ
อืม
สิไปได้วะ
เคยเห็นได้เฮาก็เห็นเคสที่สองปีกายนี่เฮาก็ไปแบบนี้แต่ว่าอันนั้นหันอายุเพิ่นหันสิเข้าปีนึงแล้วก็ออกข้างคือกันแต่ว่าเพิ่นนัดหันเราก็ หน้าก็จดไปจำลองเลย
โดย
ไปอันรักอันปัวลูกนี่ ควายบ่จักโตก็เราสามโตขายรักษาลูกนี่ ก็
บ่มีควายงัวนะ
นั่นได้ก็เป็นเคสอันเดียวกันเลยแต่นอกนั้นหันก็เฮาก็
โอ้ยไม่ง่อยแล้ว
บ่ฮู้ตอนนี้เพิ่นช่วงเช้าหันแห้งหรือว่าออกทางปกติได้แล้วบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้เลยน้องคนนั้นน่ะ
โดย
แต่มาเห็นบักหล่าน้อยนี่อีกคนหนึ่งนี่แหละจังว่าโอ้ยว่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อแต่ว่าก็จะเกิดมายังบ่เคยพ้อจักเทื่อ มันก็มาเห็นนี่แล้ว
อืม บ่ได้ใช้กระดาษทิชชู่เปียกบ่มีแต่ใช้สำลีแบบว่า
ใส่ตลาดทิชชู่เปียกมันใช้บ่ได้
อื
แพ้
มันเพ่
ม
มันเป็นผื่นขึ้น
เพ่ คันใช้ตลาดทิชชู่เปียก
มีแต่กระดาษทิชชู่แห้งแล้วก็ซับ
โดย
แต่ว่ามีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะมีใช่อยู่บ่
บ่มีมันอยู่เบิดแล้วชื่อว่าบ้านนี่นะสองอันนี่คือมาสองอัน
ที่แต่ใช้สำนีเป็นแผ่นนี่บ่
เป็นเพนก็มีขนาดทิชชู่ก็มี
เออแต่ชื่อเธอน้อยเอา
โตชู่เตโตทิชชู่นั่นต้องได้ใส่อัน
งานให้ได้เนาะ
กลางคืนไม่ได้เฮาห้องทางพื้นมัน
อื
แน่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 ให้ได้ได้ลูกนี่
ม ให้ได้บัดนี้ คิบะคิบะไปพี่น้องไว้ทางเฮาก็มาทายซอยกันเบิ่งเพื่อมีทั้งผู้รักผู้ใหญ่ใจบุญใจศีลอยากสุดซอยซื้อเครื่องเครื่องใช้เครื่องซอยหรือว่าอยากให้ทางน้องเพิ่นพาไปหาหมอหาหมอเบิ่ง
มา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  โดย
เนาะจะเป็นจังไรก็รอถ้าเบิ่งอะไรอาย
โดย
เนาะมาเบิ่งร้านเฮากะมานี่
โดย
อืม
จมออกทางข้าง
อันนี้คือสิยัน
หายเลย
ออกตลอดจนเบิดมือเบิดเว้นใช่ไหม
ยันไปใช้อันนี้
อืม
ยันไปใช้
มันว่า
แต่อุ้มตลอดไปสิเลยเนาะ
คันมันเหี่ยวคันมันเหี่ยวมันหยังเข่าแล้วมันก็สิห้วย
บัตจี้นะอุ้มบัตจี้นะ
โอ้ย
ไปว่าอันนี้มันบ่เหี่ยวนี่แหละมันมาได้
สิยันไปใช้
อื
เดือนปลายยังบ่เหี่ยว
ฮะ
ม
อยู่
ยันไปใช้ยันไปใช้เออบ่ยัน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 
น่ะน่ะปุดปุดออกเนาะข้างๆนะโอ้ย ตายขี้บะขี้บะ
เอาออกดีกว่ามันก็ได้
เอาออกไหม
เนาะเขาว่าว่าโอ้ยเอาเลือดใส่ออกบ่ได้เนาะเอาเลือดใส่เลย
อืม
ยังออก
อืมเจ็บได้เนาะ
จำปลาได้บ่เลือดออกอันนี้เลือดก็ออกพอเลือดแล้ว
อืม โอ
ตะกี้ไปกวดบ่มัน
้ย
มาจม
มีเลือดวันนี้มาเอาเลือดใส่เลือดโพมันได้ใส่
อ่ะเนาะ
เอาเลือดพอใส่อีก
บ่ใส่เลือดอีกบ่นี่นะ
โดยใส่เลือดถุงหนึ่ง
ใส่เลือดแล้ว
เออ อืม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 
บ่ใส่เลือดก็บ่ยังข้าวดีดอก
อ่ะอ่ะฉันอยู่เพิ่นนอนเนาะเฮากลับมาวันนี้ก็มาลงมาวัดแล้วก็นั่นเลยเดี๋ยวป้าจะเอาเงินให้ไปซื้อเพิ่นก่อนอันน่าซื้ออันใดกระดาษทิชชู่แห้งก่อน
โดย
เนาะ เอากะไอ้ถ้าว่ามาบัดนะมาในสีนั่นอันนี้ เอาสิให้อันดาบักละน้อยนี่เนาะแสนหนึ่งอันนี้เอาแสนยาซื้อหมากซื้อผู้
เอ้ย
เออขอบคุณขอบใจ
เอ้ยขอบขอบใจ
โดย
ละเด้
เด้ อนะ
ย
โดย
ร่ำรวยเลย
ร่ำรวยฮัก
หาหมนมมือเฮาก็ยา
ให้หั่งให้รวย ให้ได้เงินได้คำเด้อหาเงิน
เออได้ได้เงินได้คำ
โดย
หาคำก็ได้มาพอได้ช่วยลูกช่วยหลานนี่แหละ
หาเงินหาคำให้ได้
โดย
งานออกเลยฮะ
นะอ๋อโอ้ยฉันได้น่ะใจคิด
น่าคิดได้บุญนี่
ใช่เบิดมือเบิดเว้นมือชบชงชบ
แบบคิดโบะเนาะ
บัดชงชบมือหนึ่ง
แบบ บ่มีเวลาวันว่าเกลื่อนเลยเนาะ
โดยบ่ได้บ่ได้นั่นนะบ่ได้ดุดเลยนะ
อื
ออกตลอดเลย
ม คิดแบบคิดโบะเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย
กินเข้าไปก็ออกมาเบิดคือเก่า
เนี่ยทรมานเลยป้าอ่ะอ่ะเอาเพิ่นนอนเถอะเด้อเฮาขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อเพลงเด้อสู้ๆเด้ออ่ะสบายดีเนาะโดยป้า สู้ๆ
หาเงินหาทอง
อ่ะเนาะกะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็ให้เจ็บเนาะเพราะว่าทายเวลามันถ่ายออกมาชีออกข้างเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะ เฮ้อมาเบิ่งแล้วก็อดสงสารหลานบ่ได้เพื่อนพี่น้องเอ้ย กะมีแต่ว่าเฮากะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นอยากสดซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเรื่อง ต่างๆเนาะหรือว่าเป็นเงินเงินที่ซื้อกระดาษทิชชู่ให้หลานกะ ยังบ่มีแล้วอะเนาะ เฮากะบ่มีหยังบัดนี้ก็ได้ให้เราเอาไปซื้อกระดาษทิชชู่หรือว่าซุปอัน อิหยัง สำลีเพิ่นเอิ้นสำลีเนาะ เขากินกระบดแล้วว่ะแล้วก็พาหลานไปหาหมอกับเป็นหนี้เป็นสินอีกโอ้ย กะยากเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะมีแต่ว่า ขึ้นกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าอีดูสงสารทางมักละน้อย จังไดค่ะมากะสามารถติดต่อมาทาง สบุญได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เห็น กับบ่แม่นคนอื่นคนไกลหรอกเนาะกับเป็นญาติพี่น้องของเฮาเองนี่แหละทุกคนกะสิคุ้นเคยคือย่านี่เพิ่นกะช่วงมัน เห็นถ่ายทำลงตลอดอยู่เนาะทางเฮากะ เห็นเพิ่นคิดไว้แบบนี้คิดว่าเพิ่นช่วงเพิ่นเศร้าหั้นนะ ไปหาหมอหาหมอมาแล้วค่ะ ว่าแล้วบัดมาโหน้ำดังว่าโอ้ยว่า บ่ได้เศร้าพอดีเลยมีแต่ว่าเงินสิซื้อ ไอ้สำลีซับออกมาก็ยังบ่มีเราอะเนาะ มีแต่ ใส่กับประโยคประหยัดเอา สิซื้ออันอีหยังเพชรเพิดมากอะต้องซื้อเป็นแผ่นอันแบบเป็นนุ่งกับนุ่งบ่ได้อีกมันเป็นแพรพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงแอวพอดีเลย อ่ะจังใดก็พ่อพี่น้องเอ้ยทั้งสุบุญกับพระพี่พระน้องพระคนรักคนใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจนำแม่ น้องสาวเพลงเพิ่นนั่นแหละหรือว่าน้องสาวเนาะ ผู้ซื้อเพลงแต่ก็ทั้งอาเฮานั่นแหละเนาะ ว่าจังใดก็มาเป็นกำลังใจนำกัน แล้วอะไรก็คอมเมนต์มาบอกทางสบุญนี่เด้อช่องทางจังใดแก้ไขได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ทางเฮากับบ่มีอย่างไรขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี วัสุสุสุคน ไปแล้วให้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ